My mother never wanted me to come down here.
แม่ไม่เคยให้ฉันลงมาที่นี่เลย
She said it was dangerous.
เธอบอกว่ามัน อันตรายเกินไป
Dangerous for her, I bet.
อันตรายสำหรับเธอนะสิ
You never found anything?
ฉันไม่นานว่าเธอไม่เคยลงมาที่
No,
นี่เลย
and I was really good at searching.
ไม่ ฉันไม่เคย ลงมา
There are two of us this time,
และตอนนี้เราก็อยู่นี่
and you're not a child anymore.
เราก็ไม่ใช่เด็ก แล้วด้วย
We'll find it.
ไปดูกัน ใช่ คนนิชิวามาตาชิวาเนมอร์เดนะครับวันนี้อยู่ในเกม A Plague Tale Innocence นะครับ เหมือนเดิม ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน เพราะว่าเกิดปัญหานิดหน่อยเรื่อง อ่า คอมพังนะครับ ก็เลยไม่ได้เล่นต่อ แต่คราวนี้กลับมาใหม่กับคอมใหม่ และภาพอาจจะสวยกว่าเดิม อาจจะอะไรกว่าเดิม อาจจะ performance อาจจะดีกว่าเดิมนะครับ คือเยี่ยมมากเลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเล่นต่อให้จบไป ผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้เราถึงไหนแล้ว เอ่อ เอพิซันคิดอยู่ไหน ผมจำได้ว่าเดี๋ยวนี้มีเอพิซันคิด อันไหนคือเอพิซันคิด ไม่ใช่ นี่คือไฟ อันนี้คืออะไร โอริดิส น่าจะอันนี้นะครับ ที่ไปล่อหนู โยน โยนรวมกัน นี่ก็ที่ผมคิดได้นะ แล้วก็ใช้ระเบิด โยน เรียบร้อย ตายหมด น่าจะแค่นี้แหละ
Help me push.
ไป ช่วยพูดหน่อย
Yes, of course.
ได้เลย ดัน โอเค ดัน นึกว่าดึง โอเค แล้วเราจะไปไงต่อ ตอนนี้เราครับ ครับ ครับคืนได้ไหมครับคืนได้เรามีหนังอยู่ อ่า ถ้าเราจะไปแล้วเราต้องมีกิ่งไม้เชื่อม ต้องหากิ่งไม้ก่อน ไม่อะไรตกอะไอพิซังคิด โอเค เอ้ยไม่ใช่นะมันหนังนี่หว่า เขาตั้งใจให้เราไอ้นี่อยู่แล้วนี่หว่า เพราะว่าแบบว่าเรานี่เริ่มเราได้หนังขึ้นมาแล้ว เอ้ยดูได้ด้วย
Lucas, look, it looks like the bite.
ลูลูคัสดูสิ มันเหมือนการถูกกัดเลยนะ
Roman fresco.
โรมันเฟสโก้เห รอ
It looks like
มันเหมือนกับ
Justinian's plague.
มันเหมือนโรคระบาดในยุคนั้นเลย
Laurentius told me once.
ลอเรนเทียสก็เคยเล่าให้ฟังนะ
A real massacre.
Worse than now?
แล้วมันแย่มากไหม
Hard to tell. It was back in the sixth century.
ยากที่จะพูดนะแต่มันก็ผ่านมาตั้ง หกสมัยแล้ว
Lucas, these baths were built by a Roman governor in the sixth century.
นี่มันอยู่ตั้งแต่ ยุค
This fresco isn't here perchance.
ยุคสมัยโรมันเลยแล้วโอ้โห นาน มากนะ
Neither are we.
ใช่ ตามนั้นเลย เอ็ม บี ซี ขึ้นไปไง หากิ่งไม้ หากิ่งไม้ เราอยากไปข้างหน้า ไอพี่สังคิด ของเราเต็มแล้วนะ เหมือนจะแบบ อุ๊ย ไม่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 ยังเหลือ กิ่งไม้จะหาได้จากไหนอะจะได้ว่าทางเข้าเหมือนจะมีอยู่ปะเดี๋ยวเช็คก่อน ขึ้นได้ปะวะ น่าจะได้ ข้างนอกเป็นทางที่มีหนูเป็นละเป็นแสนล้านตัวเนี่ยเราต้องขึ้นไปขนาดนี้เหรอเพื่อจะข้ามไป อ่าเรามาดูครับว่า frame rate เราตกแล้วอะไรเหลือห้าสิบนะครับแต่ก็โอเคอยู่ อันนี้ผมให้มันปรับ auto นะครับถ้าให้จะ performance ดีเลยคือมันขึ้นไปแบบ เป็นแบบอ่า ultra เลย ถือว่าการ์ดจอตัวใหม่นี่ใช้ไรกว่าเดิม ไปกลับไปดูนู่นดีกว่า ใช้ เอฟ เอส อังกฤษล่อ แล้วก็ใช้ระเบิดอีกทีหนึ่ง ตุ้ม เรียบร้อย ไป ลูคัส อันนี้ขามาใหม่ เพราะว่าเราได้หนังมาแล้ว มา
So this is the Sudatorium.
นี่เหรอ อันนี้น่าจะเป็นโซโตทอเรี ยม
The Romans came here to sweat.
พวกโรมันเคยมาที่นี่
With the steam,
เพื่ออบไอ้น้ำ
yes.
ใช่
It was... Oh, look! The sculptures!
ให้ดูรูปปั้นนั่นดิ
What?
Alchemical animals,
น่าเป็นพวกสัตว์ของนักเล่นแร่แปรธาตุ
putrefaction, purification, amalgamation, and sublimation. The symbol in the basin represents putrefaction as well.
These symbols used to fascinate me.
อันนี้ดูเหมือนจะ เป็น ป
There are more in the other two basins.
ริศนาอะไรสักอย่าง แต่ผมผมผมแปลไม่ออก
Three symbols, four sculptures.
แต่
There's a fire under that one.
พอ
So we can probably light the others too.
เหมือนจะเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง
Hmm.
แต่มัน เหมือนจะต้องลงไป
There must be a way to get to them.
ข้างล่าง มันก็ยากแค่นั้นที่จะไปนั่น อืม เราจะไปยังไงอ่ะ อ๋อ มีรู ในก่อนอื่นเลย มีรู ก่อนจะลงไปเราต้องดูให้รอบๆก่อน เราดูแต่ละสัญลักษณ์คืออะไร ดูไงวะ อ่า
Lucas, another fresco.
ลูคัส Another fresco
A pregnant woman.
เหมือนจะ เป็นผู้หญิงท้องนะ
But that's not all. Look, next to her.
แต่มัน
It's
แต่ดูถัดจากเธอเดี๋ยวมันคือ อะไรมันเหมือน
some sort of alembic, right? She's an alchemist?
เธอเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุเหรอ
Exactly. Alchemy has often been compared to impregnation,
จริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นการเปรียบเปยเตาไฟไปยังมดลูก
and the crucible or kiln to the uterus.
คืออะไรวะงง
Uh, or maybe she's just a pregnant alchemist.
เอ่อ อาจจะแค่ท้องก็ได้มั้ง
Not just. This temple
มันก็ไม่ แค่หรอกมั้ง
is your mother.
นี่มันถ้ำของแม่เธอนะอเม เซีย
And it's not just a coincidence that this is a woman.
ฉันว่าไม่ใช่ความบังเอิญแน่สำหรับแม่ของเธอเนี่ย
It's an important place.
You're probably right.
ที่นี่เป็นดูเป็นที่สำคัญมาก อาจจะใช่ก็ได้ อัน นี้เป็นเสือ
The lion.
ไลออนเหรอ เสือ
Oh, Leo, my darling dog. I hope you're happy where you are.
ลีโอ my darling โอ้ หมาแล้วชื่อลีโอ
There, near the symbol.
ที่แปลว่า สิงโตเอ้ยนั่นไง
The slabs are caved in. I think you can get past.
มันจะมีถ้ำคล้าย
I'll go down. Stay here.
ๆมันมีถ้ำใกล้ๆสัญลักษณ์อยู่ ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย จริงๆเห็นแล้วแหละ ก้มไงวะ โอเค กด X ก้ม ไม่เล่นนาน โทษโทษ
Ah, great!
เยี่ยมไปเลย พุงหนูเต็มหมด
Down there.
ไปใจว่าข้างล่าง มัน อยู่ข้างล่างเต็มหมด
They're all around me, and I can't see a thing.
เลย ฉันมองไม่เห็น อะไรเลย เราจะไปทางไหนก่อนเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะไปทางไหน ไปทางซ้ายแล้วกัน
Right, let's go.
ทางขวา
I'll try to guide
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันเดี๋ยวฉันจะไกด์ให้นะ
And how do you intend to do that?
you. The light.
ทำได้ไงอ่ะ อ๋อ มันมีแสงอยู่ข้างบนอ่ะ
Good luck.
มันลอดซ่องได้
You're not far from a symbol.
ไม่อยู่ไม่
All right,
ไกลจากสัญลักษณ์แล้ว
I'll carry on.
กำลังไป อันนี้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวจุดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตาย
Yes.
เห็นอะไรไหม เห็นแล้ว
Purification. The symbol
ถูกถูกที่แล้ว
light up.
มันมีแสงจากอ่าสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นแล้ว โอเค ได้เลย เยี่ยมมาก very good ไทถูกเร็วโดดไปก่อน ฮึบ ทางไหนไปได้ก็ไปก่อน
The other symbol.
ใกล้ใกล้อ่ะแล้วไป เลยไปต่อ
Going as fast as I can.
เยี่ยมมากฉันจะทำให้เร็วที่สุดที่ทำได้นะ
See it? It's sublimation.
สวัสดีพวกหนูหนูทั้งหลาย
You can come back now.
อันนี้กลับมาได้แล้ว อ้าว
I have to get out of here.
เร็วจัง
You're nearly there now.
ใกล้แล้ว
Thank you, Lucas. Keep talking to me.
เอ่อไปทางนี้ได้ไหม
I don't know what to say.
ไม่ต้องพูดไม่ไม่รู้ฉันไม่รู้ต้องพูดว่าไงนะแต่พูดพูดไปเถอะ
I never far that I'd find myself here. Laurentius told me about the world through books.
เอ่อ ทางนี้กลับได้ปะวะ น่าจะได้มั้ง
But reality is something else entirely, huh?
นี่ไงกลับได้แล้ว
That's the worst of it. None of this seems to be real at all.
โอเค ร้อนแล้ว โอ้ยร้อนร้อนร้อนไอมิเซียหลาร้อน กลับมาแล้ว ไหน เราต้องทำไง
Decomposition,
decomposition
purification, and sublimation.
sublimation
Toad, swan, and serpent. So...
หงส์เซหง
So our friend the lion is hiding a secret.
งู เราไปดูดีกว่าว่าอะไรซ่อนอยู่หลังเลนทำอะไรล้วงเลยเหรอ
In its mouth, perhaps. Help us, Mother.
ล้วงเลยเหรอ
Go on.
พ่อแม่
You discovered her secret, Amicia.
คุ้มครองลูกด้วย ดูดิว่ามีอะไรหรือ เปล่า
You've earned this.
ถ้าถูกก็จะถูก ถ้าผิดน่าจะตายเลย แบบเป็นกับดักอะไรเงี้ย เรียบร้อย ไป ถูกทาง อุ้ย รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกต้องจุดไฟก่อนเลย
It's pitch black in here. It seems huge.
มันดูใหญ่มากเลยนะ
Save your ammo.
เก็บ
I'll take care of it.
เก็บ เก็บไว้
There you go.
save ammo ไว้ อ๋อ โอเค โอเค อ้าว กดไงวะ cancel ไงวะคุณ ที่ผ่านละ อ๋อ cancel ก็คือ
So, what do you see?
แล้ว เห็นอะไรบ้าง
Complementary products, stabilizers,
เหมือนจะเป็น product อะไรสักอย่าง
reagents, noble materials,
อุ้ย ของ
vastly superior to what we saw in the bedroom.
อุ้ย ของพวกนี้ มัน
This is it, Amicia.
Good.
นี่มันดีมากเอามันจะเยี่ยม
Good.
เยี่ยม โอ้โหโอเค สบายใจเลยแบบ ไม่ต้องจุดเอง เก็บของเลย
Amicia, these notes are handwritten by her mother.
อามิเซีย
Tried a new transformation, but the elixir is incomplete.
นี่มันละนี่มัน ลายมือแม่เธอนี่
The torch of the carrier disappears, leaving my son in the darkness of the macula.
มันใกล้เสร็จแล้วอ่ะ
She was on the right track, Amicia.
ใช่
What we're looking for is definitely here somewhere.
แม่เธอกำลังมาถูกทางรู้ไหมตอนนี้คือแบบ ใกล้รักษาน้องแกนั่น
But where?
แหละ
What does it look like?
แล้วมันเป็นไงบ้าง
Over there.
อีกนิดนึง
It looks like there's something... Another fresco.
เหมือนแบบ
A child in the arms of its mother.
เป็นแฟชโก้
But these marks on its torso, Lucas.
เขาใกล้มากเลยใช่ไหม
The Prima Macula.
But this fresco is at least eight centuries old.
ใช่ มัน มันตั้ง
Yet this has happened before.
แปดปีไม่ใช่เหรอ
But how many times?
มันต้องแปดสมัยไม่ใช่เหรอ แต่กี่ครั้งแล้ววะ
Who knows? Sanguinis Itinera,
แซงกวินิสเหรอ
the voyages of the blood.
เลือดของแซงก วินิส
The macula travels through history.
อาจจะเป็น แมคิรา
It's already changed the world and will do so again.
มันเปลี่ยนโลกได้นะทำมันอีกครั้ง
This, this box has a phoenix on it.
นี่มัน หนังสือ ของ
The symbol of the great alchemical work.
ฟินิกซ์ นะนี่มันคือหนังสือยอดเยี่ยมที่จะ รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นะเนี่ย
Amicia, I think we found it.
แล้วแล้วเราเจอมันเปิดมัน
Open it. All right.
เราจะค้นคว้ามัน อ่ะ ลุยดิ อะไรอ่ะ
Lucas,
ลูคัส
look.
ดูดิ
Advanced crystallization.
มันเหมือน crystallization ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมา
Blue-green edging. Substance clear.
มันดูใสมาก ไหน ดมสิ ทำไมถึง <laughs> ทำไมถึงดมล่ะ หึว่าไง
What?
อะไร
Lucas?
ลูคัส
Amber fragrance.
มันกำลัง
Amazing.
รู้สึกทึ่งอ่ะ
Spit it out! What on
พูด มัน
The
earth is it?
คืออะไร
cure for Hugo.
บอกหน่อย
She was making progress, but she didn't have time to finish it.
นี่จะรักษา ได้
You mean the same cure that she...
แม่เธอ กำลังรักจะรักษาได้แต่เขาไม่มีเวลา
Yes, but without the book.
มากพอน่ะ
It's incredible she was able to get this so far.
มันเยี่ยม มากเลย ที่มาใกล้ๆขนาดเนี้ยโอ้เจ๋งว่ะ
So perhaps we can use it ourselves.
แล้วเราใช้ได้ไหม
With the book and my preparation, I think...
ถ้าสมมติเตรียมการ ในหนังสือ
I think I may be able to finish it.
นะฉันคิดว่าจะทำให้มัน สำเร็จต่อได้นะ
You seem off to a good start,
เฮ้ย รู้สึกว่าเริ่มต้นได้ดีเนี่ย
Magister.
มาชิสเตอร์ เฮ้ย โอ้โห เรียกเป็นท่านปรมาจารย์เลยวะ
Why didn't she tell me?
ทำไมแม่ไม่บอกฉันเลย
I would have understood.
ฉันก็น่าจะเข้าใจได้ นะ
I would have...
ฉัน ฉันควรที่จะเข้าใจ
How?
ได้เข้าใจมัน
I would have done the same thing, Amicia. She was an alchemist, and,
ฉันคงจะ เธอเป็นอาคิมิสที่ดี
you know, a mother protects her children,
เขาก็แค่ ต้อง
doesn't she?
อย่าปกป้องเด็กๆเอาไว้นะ ไม่อยากให้รู้ เอา ความมืดกำลังคืบคลานมา
No, no, not now.
ไม่นะ ไม่ใช่ ตอนนี้สิ
How are we going to get out of here?
เราจะออกจากที่ยังไงเนี่ย โอ้โย
Forget it. Just finish the cure. I'll hold them back.
ทำไปเถอะ เดี๋ยวจัดการเองถ้ามันจัด ถ้ามันวิ่งเข้ามา น่ะ
I don't believe it. Why now?
ไม่อยากจะ เชื่อเลยมันต้องตอนนี้เนี่ย
Lucas, we have to get a move on.
เราต้องรีบแล้ว
I'm reading. Mother stopped at the sundial.
อ่านอยู่
She found the torch, but she didn't know how to light it.
อืม
It doesn't make sense.
จัดไปจัดไป
They're symbols.
เฮ้ย จุดได้ไหมเนี่ย
She was looking for the missing element, but the book says
เอ้ยมันจุดไม่ได้เหรอ
you must empty the vessel for the spirit to fill it.
อ๋อนี่มันที่ดับไฟ ไฟคืออัน นี้
Your mother was mistaken. We must not add but subtract. Find me some macerate while I prepare the mix.
โอเค
There has to be some around here.
เดี๋ยว ฉันจะเตรียมนะ
Macerate? What's that?
มัสลิกเหรอมันต้องให้มัสลิกทางไหน
Where will I find it?
In the pharmacopoeia.
ล่ะ
The alchemist for certain.
มันอยู่ที่มาคูเบีย
On my way.
ทางไหนวะ
Quieten down.
Let's see.
Lubentius, you...
Lucas,
อ๋อ
this mechanism, it's the same as the one at the Chateau d'Ombrage.
นี่ ไอ ที่เมกะไอ mechanism อันนี้ ของ
If you ask me, it's not a coincidence.
เอ้ยเฮ้ยสั่นสั่น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น จอยมันสั่นอะ หลุดด้วยจอยหลุด หายหลุดละ เดี๋ยวจุดก่อน ไป ถ้าอยากได้ก็ตามมา ดูเหมือนเขาจะให้เราดันไปทางทางไหนสักทาง น่าจะไปทางขวา เราดันกลับไปก่อน
Do you have the macerate?
ได้มาสลิยัง
I can't get there.
กะไป เอาไม่ได้อ่ะ
There are too many rats around.
มันอยู่มันเยอะมากเลย มันอยู่ทางไหนวะไม่หลุดหลุดหลุด โอเคเรียบร้อยไม่มีปัญหาแล้ว มันเยอะมากเลย frame rate ตก ฉันจะไปเอายังไงล่ะ มันเยอะมากเลยนะ ดูก่อนเราไปทางไหนได้อีกถ้าไม่ใช่ทางนี้น่าจะเป็นอีกทางหนึ่ง ไม่ต้องรีบดูคัด เพราะว่าผมรีบได้แค่นี้ เอ่อใช่ทางนี้ไหม น่าจะใช่นี่ไงทางไป
The curtain, it's there.
น่าตรงนั้นแหละอ่าเรียบร้อยก็ไม่รู้โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นนะมิเสียหลา <laughs> ทำอะไรนะเมื่อกี้ทำอะไร อันไหนอะ
Too many.
มันเยอะจังเลย อะ
There are too many pots, Lucas.
มัน
I don't know which ones are which.
มันเยอะมาก เลยต้องเอาอันไหนเนี่ย
Find the one that really stinks.
ที่กินเหม็นอะโอ้แม่งก็เหม็นทุก
Everything stinks. I'm not sure my nose will be able to tell the difference.
อย่างแหละ โอ้ฉันไม่อยากฉันไม่รู้ว่าฉันจะหาความแตกต่างได้หรือเปล่า
That doesn't smell good. Oh, but it doesn't smell pepper?
ทำไมก็ ก็มัน
Mint?
อืมเปปเปอร์มินต์ เหรอไม่
No, there must be worse than that.
มันควรจะแย่กว่านั้น นะ
Not what's that?
อะไรวะเนี่ย
No idea. It doesn't smell of anything.
อันเนี้ย
Oh,
โอ้ย
oh Lord.
โอ้ยใช่แน่เลย
Oh, that is absolute.
โคตรเหม็นเลยเอ้ย what the fuck
Lucas, I found it!
เฮ้ยเอ้ย เจอแล้ว
Bring it to me.
They're coming back.
อันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการกับลูคัส
They're regrouping. That noise.
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
I don't like that noise.
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เก็บของเก็บของ ทำ
We're nearly there.
ไป ไปไป
I'm coming.
กำลังไปกำลังไป รอก่อนใจเย็นไม่ต้องรีบ
Put it there. Right. Let's awaken the phoenix.
ช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์
Stop shaking.
หยุด เขย่า
I don't want to waste any of it.
They're coming back.
มันมาอีกแล้วอ่ะ ทางขวา จัดการหนึ่งมีแผ่นดินไหวแค่ครั้งเดียว ก็คือไม่มีอีกมีอีกครั้งหนึ่งก็คืออีกทีหนึ่งโอเคหมด
Slight alteration in you.
เยี่ยมมาก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
Good, but not enough.
ช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์
You said you had to filter something out. So why are you still adding things?
ทำไมใส่อะไรเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆไม่ใช่ไม่เอา ออกเหรอ
The brazier, Amicia! You have to clear away to the stills for me.
เราต้องไปเอา brazier ตรงนั้น โอเคเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวฉันตามไฟไป
All right then, let's get to those stills.
ได้ รอแป๊บ เดี๋ยวทำให้ คงไม่มีมันออกมาก่อนนะ เอา จับไง โอเค เอาไฟไปหาลูคัส รอแป๊บรอแป๊บไม่รีบไม่รีบไม่ต้องรีบ
Amicia, they,
แป๊บหนึ่ง
they're going to extinguish the brazier!
ไม่ต้องห่วงไม่ต้อง ห่วง
Oh, no, they don't.
ไม่ไม่มันทำไม่ได้หรอก มีไหม ไม่ไป ไม่ต้องห่วง เราจะจัดการทุกอย่างให้นายเองลูคัส แค่วิ่งตามมา ช้าๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบชิว
Lucas, watch out!
ๆลูคัสระวังโอเคฉันจัดการได้เอ้ยแจ๋วว่าแจ๋วว่าลูคัสสู้ได้ จัดการมันลูคัส
They know what's going on.
เฮ้ยเดินเดินมา
Trace the course of history.
ได้ได้แล้ว
Time to get back to work.
โอเคได้เวลากลับไป ทำงานโอเคอย่าทำอะไร
Don't do anything stupid.
โง่ๆแล้วกันรู้เนี่ยว่าฉันทำอะไรอยู่
I know what I'm doing.
I think so.
น่ะเอ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันใจเย็น
At any rate, There's no going back.
ไม่มีไม่มีทางหันหลังกลับแล้ว
Like this.
ลูคัสระวังแป๊บนึงนะจะจัดการให้ก่อน
The ball.
มีสัญญาสองข้างทางซ้าย
What the fluid running inside the... Come on!
เรียบร้อย โอ้ชิวชิวเกิน
Truth will flow out of the mouth.
ความจริงคือเราต้องตาม
Come on!
ปากไป ไม่เอานะ
Give me your purest alcohol. Voila!
ต้องหาแอลกอฮอล์โวล่า
The door of the sun. The flame of the carrier.
ประตูที่เป็นดวงอาทิตย์พาไปตรงนั้นหน่อย
Amicia, take me back!
กลับไปประตูที่เป็นดวงอาทิตย์เหรอไหนวะ
Right away!
กลับมาพากลับมานี่เร็ว ประตูดวงอาทิตย์ ฉันไม่เห็นประตูดวงอาทิตย์เลยลูคัสแต่แต่ยังไงก็กลับมาก่อน ไปโอ้ยลูคัส what the fuck
No! I need to light the flame!
อย่า
I don't know what you're doing, but do it!
เออ
I'll hold them off!
เดี๋ยวฉันจะเอ่อเดี๋ยวฉันจะดันเอาไว้ไม่เป็นไร
Bring it to life!
มีอีกที่หนึ่งทางซ้ายไอ้ทางขวา
I don't know why you hold them!
ทางขวาหนึ่งทางซ้าย
I'm nearly there! Luke! Lucas!
ซ้ายหนึ่งเรียบร้อยลู คัสได้ยัง
I have nothing left!
เราไม่เหลืออะไรแล้วลูคัส
What?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
What's happening?
ทำไมมันหยุด
I've... I've done it, and it looks like they know.
ฉันทำเสร็จ แล้วอ่ะ มันเหมือน พวกมันรู้
Well, let's not hang about.
Then please, after you.
มันก็ต้อง ลอง ลองลองดู อ่าว่าไง เฮ้ย โคตรเท่อะผสมเสร็จแล้วหนูหลีกทางให้ทุกอย่างหยุดสงบ เราคือราชาแรดรัฐทุย แล้วไงต่อ
Lucas, you did it.
ลูคัส นาย ทำได้
We did it.
เราทำได้ต่างหาก
Laurentius would be proud of you.
เลยที่ต้อง ภูมิใจ ตัว
I'm proud of you.
คุณในตัวนาย
Thank you.
ฉันจะภูมิใจตัวนาย มากขอบคุณ
At least we know for certain now. If the elixir is linked to the rats, that means there's a link to the carrier.
เรารีบเรา รีบรีบกลับเลย อืม
Yes, but first things first.
ใช่
We have to save Hugo.
สิ่งแรกเลย เราต้องช่วยฮิวโก้ ไป หาฮิวโก้ได้แล้ว อ่า อ้าว กลับมาถึงแล้ว นี่ เมลี่กับอาร์เธอร์ก็อยู่ใช่ไหม อันนี้ใครเนี่ย ผู้ชายน่าจะอาร์เธอร์ อ้าวได้ยินเสียงกลับมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Them.
เฮ้ย พวกเขา
It's them!
พวกเขากลับมาแล้ว กลับมาแล้วจ้า นี่เดินมาเลยอย่างเท่
Our trainee alchemist has worked wonders. <laughs> We have the elixir.
เราได้ยาแล้ว
Always knew you were a good un.
Uh, thanks.
ฉันรู้อยู่แล้วว่านายนายต้องเก่ง
Come on, let's go see Hugo.
ไปไปเจอฮิวโก้กัน ไปจัดการขั้นสารที่มันเริ่มลามไปได้แล้ว เพราะว่าเต็มคอฮิวโก้เลยก่อนฮิวโก้จะระเบิด ตอนนี้คือแบบเส้นเลือดขึ้นตุบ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 อะฮิวโก้ซึมเลยซึมตอนนี้ซึมเปื้อนแหละยังอยู่ใช่ไหมฮิวโก้
Hugo, you're not sleeping?
ไม่ไม่หลับเหรอ โอ้โห
Hey, look! We did it!
นี่เราทำได้แล้ว
The elixir!
เราได้ยาแล้ว
Lucas made it.
ลูคัสทำ
Here you go.
ฮิวโก้
It might be a little bitter.
กินเลย อาจจะขมนิด หน่อยนะ
Never mind.
ไม่เป็นไร
Drink it in one gulp.
ดื่มเลยนิดนึง
Very good.
เยี่ยมมาก
So, am I cured now?
แล้ว
Um,
หนูหนูโดนรักษาเหรอ
well...
In any case, you'll soon be a lot better.
ก็คงใช่นะใน
Amicia,
เอ่อ อาจจะดีขึ้นในไม่ช้า
will we never see Mummy again?
เราจะไม่ได้เจอแม่อีกแล้วเหรอ
Oh, Hugo.
โอฮิว โก้
I told you.
ฉันบอก
She...
เธอแล้ว
She won't be coming back.
แม่จะไม่กลับมาอีก
No.
ไม่อีกแล้ว
And it, and it doesn't hurt where she is?
No, no, of course not.
แม่เจ็บ เปล่าไม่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 
Let's all go to bed now, eh?
เราไปนอนกันดี กว่านะ
And tomorrow, when you wake up,
แล้วพรุ่งนี้ ตื่น
you'll feel a lot better, you'll see.
แล้วเราก็จะ เอ่อ แล้วหนูก็จะตื่นมาดีขึ้น ไม่ต้องห่วง อืม ใกล้จะหายนะฮิวโก้ ดีใจแทนอามิเซีย ผ่านมายาวนาน รักกำลังจะรักษาน้องให้หาย บทที่สิบสาม Pre-Nent เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ จุ๊บจุ๊บ